ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ วันนี้เรามีเนื้อหาดีๆอยากจะมาแบ่งปันทุกคน คือเรื่องทองคำขาวเกิดจากอะไร ลองมาฟัง รับข้อมูลและความรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ทองคำขาว หรือที่เรียกกันว่าแพลทินัม เป็นโลหะที่มีคุณค่า และหายากมากในธรรมชาติ เป็นโลหะที่มีความทนทานสูง ไม่เป็นสนิม ไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับสารใดๆ ทำให้มีการนำมาใช้แพร่หลาย รวมถึงการนำมาใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องประดับและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ทองคำขาวเกิดขึ้นจากการสะสมของแร่ธาตุในเปลือกโลก ในสภาพแวดล้อมที่มีความร้อนและมีความดันสูง แหล่งแร่แพลทินัมสำคัญสำคัญมักพบในประเทศที่มีภูเขาไฟ หรือมีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก เช่น รัสเซีย แอฟริกาใต้ และแคนาดาเป็นต้น การสกัดแพลทินัมจากแร่ที่พบในธรรมชาติ มักเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูง โดยเริ่มต้นจากการขุดแร่ที่มีแพลทินัม แล้วนำมาผ่านกระบวนการทางเคมีและฟิสิกส์เพื่อแยกแพลทินัมออกจากสินแร่อื่นๆ ซึ่งกระบวนการนี้ต้องใช้เวลาและต้นทุนสูงมาก เนื่องจากแพลทินัมมีปริมาณน้อยในแร่ธรรมชาติที่ขุดขึ้นมา ในเครื่องประดับ ทองคำขาวมักถูกผสมกับโลหะอื่นๆ เช่น พาราเดียม หรือนิกเกิล เพื่อเพิ่มความแข็งและปรับสีให้สวยงาม การผสมโลหะนี้เรียกว่าอัลลอย เครื่องประดับที่ทำจากทองคำขาวจึงมีความทนทาน และมีความเงางามที่ยาวนานกว่าเครื่องประดับทองคำธรรมดา สรุปแล้ว ทองคำขาวเกิดจากกระบวนการธรรมชาติที่ซับซ้อน และการสกัดที่ต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูง ทำให้เป็นโลหะที่มีค่าและหายากมากในตลาดเครื่องประดับและอุตสาหกรรมต่างๆ ก็ได้รับฟังกันไปแล้วนะคะว่าทองคำขาวนั้นแท้จริงแล้วเกิดจากอะไรนะคะ หากท่านมีความรู้ในเรื่องของทองคำขาวแล้ว ท่านก็สามารถเลือกใช้เครื่องประดับทองคำให้เหมาะสม ตามการใช้งานของท่านได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยค่ะ และเรามีสิ่งดีๆอยากจะมอบให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน เป็น อีบุ๊ก ไอเดียอาชีพทำเงินที่จะสามารถทำให้คุณทำเงินได้ในโลกยุคอนาคตที่มีเทคโนโลยีเติบโตได้อย่างรวดเร็ว คุณก็สามารถสร้างงานสร้างเงินได้จากอาชีพเหล่านี้ อีบุ๊กนี้ได้รวบรวมอาชีพที่น่าสนใจไว้กว่า สี่สิบ อาชีพ ราคา อีบุ๊ก เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากท่านสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ทัก ไลน์ แอด หรือข้อความใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ อีบุ๊ก รวมไอเดียอาชีพทำเงิน สิบ ล้านสร้างได้โดยตัวคุณเองแค่รู้วิธีการ ครูปุ๊กศิริรัตน์สวัสดีค่ะ